สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับแฮกเกอร์วันนี้เราจะมาเล่าประสบการณ์การสอบวันแรกกัน ซึ่งถามว่าทำไมผมสอบช้าจัง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันอาจจะเป็นทางโรงเรียนก็ได้โอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า สอบวันแรกมีวิชาอะไรบ้างมีวิชาคณิตไทยเพิ่มเติม อังกฤษเพิ่มเติมและสุขะ ใช่สี่วิชาแต่ความจริงมันมีวิชาหนึ่งสองชั่วโมงนั่นก็คือคณิตศาสตร์ โอเคเรามาเริ่มวิชาแรกของตอนเช้าของเรากันเลยดีกว่า คณิตสองชั่วโมง คณิตเป็นวิชาที่นักเรียนหลายๆคนชอบและเกลียดในเวลาเดียวกันเพราะมันเป็นการใช้คำนวณและสมอง หรือปัญญาหรือก็คือเราต้องใช้ความคิดและสมองของเราในการแก้โจทย์ปัญหาซึ่งโจทย์ปัญหาบางข้อมันโคตรยาก เลยและใช่แต่ว่าไม่เป็นอย่างนั้นกับคณิตบางคนเพราะบางเพราะว่า คณิตบางคนสำหรับบางสิสำหรับบางคนมันง่ายมาก โอเคก่อนที่ผมจะไร้สาระมากกว่านี้เรามาเข้าเรื่องกันเลย อีกรอบหนึ่ง ซึ่งใช่สองวันแรกก็ถือว่าเป็นไปด้วยราบรื่นดีหกสิบข้อคุ้มค่ากับสองชั่วโมง แต่ถือว่าผมทำทำ แต่ถามว่าผมทำเสร็จไหม ไม่แต่ก็ไม่ได้แปลว่าผมแบบส่งไปแบบนั้นเลยนะคือผมแค่ทำเกินเวลา เข้าใจผมใช่ไหมแบบแบบเนี้ยแบบเวลามันหมดแล้วแล้วแบบผมยังทำยังไม่เสร็จอะเออเก็ตไหม เออนั่นแหละก็ถือว่าเป็นไปได้ด้วยราบรื่นข้อที่หนึ่งถึงประมาณยี่สิบหรือสิบนี่แหละมันเป็นไป แต่ ข้อหลังๆข้อยี่สิบเอ็ดถึง ข้อสุดท้ายอย่างยากอะไรก็ไม่รู้รู้ผมคือแบบไม่ใช่ว่าผมไม่พยายามเลยนะคือไม่ใช่ว่าผมไม่พยายามแล้วบอกแล้วมาบอกว่ายากนะคือผมพยายามแล้วมันแบบคือแบบมันนึกไม่ออกพยายามทำกราฟอะหรือแบบ อะไรก็ไม่รู้แต่ใช่และใช่มันห้องผมมีคนที่ยี่สิบด้วยแล้วก็น่าจะเยอะด้วยแหละแต่ยังดีที่เขาอาจจะมีคะแนนช่วย โอเค วิชาที่สอง วิชาที่สองของเรานั่นก็คือ ภาษาไทยเพิ่มเติม ซึ่งใช่ไทยเพิ่มเติมเนื้อหาก็จะมี บทกลอน อืมนิทานแล้วก็ บาบาบา อีกเรื่องที่ผมจำไม่ได้ ซึ่งใช่ถือว่ามันราบรื่นไหมก็ถือว่าไม่ได้ราบรื่นแล้วก็ไม่ได้ยากด้วยแต่มันได้ยากข้อท้ายๆนั่นแหละ ก็สำหรับผมถือว่ากลางไม่ยากไม่ง่ายเกินไปนะครับ และใช่มันสั้น ต่อมาวิชาต่อมาพักเที่ยง ใช่พักเที่ยงกินอาหาร แต่มันไม่นับว่าเป็นวิชาหรอกแต่แค่ผมจะบอกเฉยๆว่ามันพักเที่ยง ซึ่งใช่พักเที่ยงก็เป็นช่วงเวลาที่เด็กๆเขาไปเล่นผ่อนคลายกัน นั่นแหละแค่นั้นผมไม่รู้ผมจะบอกไปทำไมนะ ผมไม่รู้ โอเค ต่อมาพอพักเที่ยงเสร็จก็ได้เวลาที่เราต้องไปเรียนวิชาอีกสองคาบนั่นก็คือ อังกฤษ อังกฤษวิชาที่ง่ายในสายตาผมในฐานะที่ผม อ่านหนังสือเก่ง ยกเว้นภาษาไทยที่ผมได้เกรดหนึ่งตอนป .สี่ และใช่อังกฤษผมถือว่าโอเคเลย เพราะว่าผมสามารถอ่านได้ อ่านได้ พูดได้ แต่แปลไม่ได้ อันนี้ก็อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ใครเป็นผมก็สามารถบอกได้นะ ว่าใครเป็นผมบ้างอ่าน อ่านเขียนไม่ใช่ดิอ่านออกเขียนได้ แต่แปลไม่ได้ อันนี้ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมผมแปลไม่ได้ แต่ถามว่าผมก็แปลได้บางคำแหละแต่คำยากๆคือผมก็โอ้แป๊บนะ จอผมโอเคคือคำมันมันมันก็ยากนะแบบอะไรอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งใช่ก็ถือว่ามันไปได้ราบรื่นดี ผมก็ไม่แน่ใจเขามีข้อเขียนเลยนะ เดี๋ยวขอดูในกระดาษแป๊บนึง อ้าวปัดอันเออ เอาห้าสิบข้อห้าสิบข้อ ห้าสิบข้อ แบบข้อกาล้วนๆนั่นเลย แบบข้อกาเน้นๆเน้นๆเลย ซึ่งใช่ง่ายมากๆ easy จริงต่อมา ต่อมาคาบสุดท้ายก่อนที่เราจะไปเคลียร์งานค้างกัน นั่นก็คือ สุขะ สามสิบข้อ ง่ายมาก วิชาที่เด็กๆหลายๆ คนทำได้ แต่ก็ยังมีคนตกอยู่ซึ่งเชื่อสิ มีคนตก แต่ไม่ใช่ผมมัน easy มาก เรื่องยาเสพติดกับเรื่องโฆษณาเหรอ easy เรื่องการป้องกันตัวและเรื่องการใช้ยา easy อืม อะไรอีกนะ เรื่องร่างกาย easy ง่ายมาก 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 ซึ่งถามว่ามันจะมีคนเสร็จภายในสิบนาทีเลยแหละ เออแล้วใช่จอของมันไม่พอแฮะ แต่ช่างมันผมก็ยังเล่าต่อ และใช่คือแบบมันแบบเวอร์มากเว้ยที่แบบมันจะมีคนทำเสร็จภายในหนึ่งนาที ซึ่งบอกเลยว่ามันเวอร์จริงๆที่ผมพูดไป แต่ว่าอย่างน้อยมันก็ต้องทำภายในภายในสิบนาทีอะ ซึ่งใช่ ซึ่งใช่เราก็ต้องพอกันแค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย